การสร้างผู้มีอิทธิพลคนใหม่ที่เหมือนกับเรา มันเหมือนกับเราโคลนนิ่งนะสมมติผมต้องการสร้างองค์กรของผมให้ยิ่งใหญ่เนี่ยผมไม่สามารถเป็นผู้มีอิทธิพลแค่คนเดียวได้
ครับ
partner ธุรกิจของผมเนี่ยที่บริษัทมีอีกหลายสิบเป็นร้อยคน เราก็ต้องจัดลำดับและปั้นเขาเพื่อให้เขาเป็นผู้มีอิทธิพลคนใหม่ต่อองค์กรหมื่นคนของเขานะที่บริษัทมันมีมีผู้นำที่ดูแลองค์กรหลักหมื่นหลักแสนคนอยู่หลายๆหลายๆคนมากเลย เขาจะสามารถดูแลองค์กรได้ดี มีการกระตุ้นส่งเสริมได้ดี เป็นแบบอย่างที่ดีได้ เมื่อเขามาถึงระดับที่ปั้นผู้มีอิทธิพลต่อๆกันไปได้ เขาจำเป็นต้องถูกปั้นขึ้นมาก่อน เหมือนกับโคลนนิ่งออกไปจากผู้มีอิทธิพลสูงสุดแบบอย่างที่มีพลังที่สุดเนี่ยโคลนนิ่งเขา ถ้าเรามีคนใหม่และแตกหน่อผู้มีอิทธิพลคนใหม่ต่อไปได้อย่างไม่สิ้นสุดเนี่ยเครือข่ายนั้นก็จะขยายแบบมหาศาลมากเลย นี่แหละจึงเป็นเรื่องการเพิ่มทวีคูณนะครับ